สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง เอิร์ธank นะครับ วันนี้จะมาตกปลาด้วยเหยื่อ เอ่อ อะไรนะ แจ็คแป๊บโฮครับ มีเหยื่อแจ็คแป๊บโฮมินิ มาหมายวิ่งเช่นเดิมครับ เช่นเคยครับ ตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับ นี่ครับ กล้องเบี้ยว โอ้โห ผมว่าเอาตั้งกล้องดีกว่า ตั้งไหนดี ต้องตั้งนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับ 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 พาขึ้นนะครับ ครับได้มาแล้วครับ ใช่ไหมโห โอ้โห เรามีเวลาน้อยครับทุกคน เวลาน้อยครับ ลืมโปรโมทลอกครับ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ แต่เราอยากสปอนเซอร์ ลอกชิมาโน่ คันของอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยว ข้างหน้าผมจะมาถ่าย เหยื่ออีกตัวหนึ่งครับ เป็นเหยื่อกระดี่ กระดี่ไว้หลิวครับ ไอ spinnerbait จิ๋วครับ นะครับ อันนี้เป็นแจ็คแมมโฮมินิ สีแดง อุ้ย ทุกคน ผม สังเกตว่า ไอ้ตรงท้ายรอกเนี่ยมันจะมีไอ้ทูเปิดเปิดปิดเปิดเนี่ย ว่า สปริงเขาไว้ทำไมครับ เขาไว้ทำอะไร ผมสงสัยครับ ครับ ก็ โอ้ อื้อหือสุดยอดไปเลยครับทุกคน ผมจะตีอีกไม่กี่ไม้นะครับ แล้วผมก็จะเข้าบ้านแล้ว มันเริ่มค่ำแล้วครับ มันเกิดการผิดพลาดได้ครับ เป็นอ่ะเดี๋ยวผมโปรโมทเหยื่ออีกครั้งหนึ่งครับ เป็นเหยื่อ มินิเห็นไหมเห็นไหม ครับ เอ่อ เป็นเหยื่อ โฮมินิครับ ไม่ไม่ใช่ครับมินิ โฮมินิครับ จากมินิอ่า ดูอีกไม้หนึ่งครับ อืมสุดยอดไปเลยครับ รำคาญจังเลยกล้อง action ดีครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย action ให้ดูนะครับตอนท้าย นะครับ พอแล้วครับแค่นี้นะครับ นี่ครับ เผื่อทุกคนไม่เห็น action นะครับ action ก็ดีครับ มีปลา มีปลากัดอยู่ รีวิวตามตรง ดูใช้จริงครับ เป็นเป็นน้ำตื้นครับตรงเนี้ย ชึบตีครับ มี มีข้อแนะนำอะไรมาให้ก็ บอกหน่อยนะครับ ต่อครับ มันก็ไม่ใช่คนตกปลาเก่งนะครับ อุ้ย แต่ว่าแค่ เป็นหอยนี้ อันนี้น่าไม่ได้ทำงาน เอาละฮะ อือหือ เดี๋ยวฮะ อุ้ย อีกงานหนึ่งครับ โอเคฮะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ